สวัสดีเจ้า วันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนะคะ เป็นวันหยุด วันนี้ ขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านเลยนะเจ้าที่เข้ามาแต่เช้าตั้งแต่ เก้าโมงเลยนะคะ วันนี้อากาศดีมากๆเลยเจ้า บ่มีแดด อากาศเย็นสบาย ก็ขอบคุณลูกค้าหลายๆท่านที่ขับรถมาจากต่างจังหวัดแล้วก็ตั้งใจจะมา เยี่ยมชมเวียงแม่มดนะคะ ก็ขอบคุณเพจที่ช่วย แนะนำโปรโมทรีวิวให้นะคะ จุดต่างๆของเราก็อย่างที่บอกนะคะ ก็คงจะเป็นหอน้ำชาเทวาลัยนะเจ้า ซึ่งมี การจัดที่งามมาก แล้วก็เข้ามารับของฝากของที่ระลึกฟรีนะคะ มาถ่ายรูปกับศูนย์สมุนไพรนะคะ แล้วก็ ห้องโชว์รูมเกี่ยวกับเสื้อผ้าเครื่องประดับต่างๆนะคะ ส่วนโซนหน้าก็จะมีเกี่ยวกับรถโบราณนะคะ รถไถโบราณ รถฮาร์เลย์วินเทจโบราณ มาถ่ายรูปฟรีหมดเลยเจ้า แล้วก็ในบริเวณของเราก็สามารถเดินเข้าไป ในจุดต่างๆ บอกว่าจะเป็นโซนของอนุรักษ์วัฒนธรรม อนุรักษ์ธรรมเนียมประเพณีพื้นบ้าน กาดก้อม นะคะโรงฟืน แม่เสาไฟนะคะ แล้วก็มามีค่าใช้จ่ายค่าเข้าชมใดๆทั้งสิ้นฟรีนะเจ้า อย่าลืมกดไลค์เช็คอินให้เรา